ครับวันนี้มีงานแต่งในหมู่บ้านครับ ได้ก้อยมา กับต้ม แล้วก็มีผักนี่ครับผม เข้ากับก้อยสุดๆแล้วครับผมนี่ ใบบัวบก
แม่แกงผักหวานเนี่ยบ่ทายผม
แล้วก็ผักกระเดายังบ่ได้ลวกครับผมถ่ายอยู่แม่
ลวก
เดี๋ยวถ่ายซุ้มนี้ก่อน แม่ซุมื้อนี้เฮ็ดอัน ซี้นแห้งแบบกระด้งแล้วผมบ่ต้องไปสานตอกยาก ไปเจาะห้อยยากครับผมนี่ตากใส่กระด้งเลย กระด้งหนึ่งนะครับ เยอะอยู่ครับ ก็จะฝากร้านหน่อยนะครับผม กล้วยหอมใหญ่ๆเลยแล้วก็ส้มสมยังนี่แม่ สมงัวเจาะ
ต้มปลามาปิ้งให้สอง
ส้มปลาบ่
ต้มปลาขาวมันตัว
ปลาขาวผักกาดจองเฮ็ดกับปุ้นซาวนี่สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเบิ่งแม่แกงผักหวานนะครับ
แกงแต่ผักหวานเนี่ย อันนั้นเนาะ
แกงรส
พริกผงชูรสกับใส่ข้าวเบียร์
ยานางใส่ข้าวเบียร์เรียบร้อยแล้วผงชูรสแล้วผักหวานลงเลย มันหวานนี่แหละครับใหม่ๆสด
แกงผัก ใส่แนวอื่นมันบ่แซ่บ
อื่นบ่แซ่บเนี่ยป่ะ
หวานหน่อย
ผักหวานล้วนๆครับกับน้ำยานางน้ำปลาแดก แล้วก็ดูมือเตียวเล่นมวยปั้มกับตุ๊กตาน้อยไปนอนทับมันไงเว้ยนอนทับมันมันก็ตายตัว ไอ้แกะน้อยเตียวเนี่ย แกะมีเฮ้ยบอกเฮ้ยกลัวแต่จะแย่งเว้ย นอนทับอยู่เติมๆเมื่อกี้ อุ้ยอะไรโดนัทไข่เหรอ โดนัทไข่ครับผม โดนัทไข่ครับผม โดนัทกินไม่ได้ ไปแล้วมาเล่นกับมันแล้วมาเล่นกับมันแล้ว กวน ต้องการคนกวนต้องการคนกวนต้องการคนกวน
มันจะไหนก่อน
แม่ขึ้นข้างเลยครับง่ายๆซ้ำนี้แล้วเลยเด้ครับใส่ผักขาสุดท้ายป่ะแม่
ใส่ผักกาดแล้วก็จบ
ผักขาสุดท้าย ลวกผักกระเดาแบบปรุงหม้อหนึ่งก่อนยังเอาลงลวก
แค่นี้ก็ ขมสุดยอดแล้ว
กระเดาขมสุดยอดแม่ว่า ใครมาเรียกร้องความสนใจอะไรแถวนี้นะฮะกัดดูใหม่ดิมันร้องยังไง กัดแรงๆกัดแรงๆเมื่อกี้มันดังอยู่ มากินเร็วๆแลบลิ้นนี่ มีอะไรมั่งกับข้าววันนี้นะ เดี๋ยวผักหวานครับพ่อต้องสดโกโก้เลย หวานนะพ่อ
หวาน
อย่างผักหวานหวานดีพ่อว่า
ผักหวานบ่ได้แฮมคืนพอเก็บมาสดๆ
ก้อยงานแต่งครับผม แล้วก็ลวกกระเดาใหม่ๆแล้วก็ต้มแม่ปรุงใหม่แน่นอนครับที มีมะนาวมีต้นหอม ปิ้งชิ้นแห้ง กับแจ่วครับผมตำแจ่วส้มๆพริกสดๆ ไม้ก็มีองุ่นไร้เมล็ด ข้าวเหนียวห่อนครับผม บ่ผิดหวังเลยสิ
กินยังนอก
เขาเจ้าแต่เพลงตึงๆครับเสียง งานแต่ง
เขาเรียกน้ำแรง เขาบอกเห็ดน้ำเว้น
มักครับผมง่วง ผมหักครับมันหอม ตดเขาลวกใหม่ๆมันจับผมผักกระดอง ดูผมแห้ง ผมว่าผมหมักจับออกถึงเข้าเครื่องครับผม แซ่บออกมาเลย
มีหลายขนาดนะ
มาปลูกใหม่เนาะ
ขนาดบานนะก็มีขนาดอ่อนก็มี เด็กกินได้
ลองเสียงผักหวานไปที่นี่ครับ
ข้างบ้านพื้นบ้านเฮา บ่ต้องใส่หยัง
พื้นบ้าน หวานล้วนๆครับผม ก็เบียร์ยำจะนั่ง แค่นี้นะครับผมเพิ่มผักขานิดหน่อย
ประมาณไป ประมาณ
แซ่บมาก
วันประทัด ไม่เก็บเงิน
มวยสดๆดิ
ต้นมันก็ได้ เมื่อทำเอาเราบ่ได้กิน
ข้าวอีกครับผมสด
เอาเลยหาของไปแกงให้ย่ากิน
หวาน จับเจ้า เอาจำ หอมเลยชื่นใจ
แต่ว่าบ่ต้องมาเหลียวเบิ่งหลายสิกินบ่ลูก หลายสิกิน โอ้ยล่ะกินด้วยกันนะแม่ มันนอน เอาเร็วๆ มันนอนมันนอน
ครับ
ส่งเอาอย่างซะเนาะตัวมีแต่น้ำมันเนี่ย
เพิ่นเฮ็ดอันก้อยขายด้วยครับผมหน้าร้านนะเพิ่ม ลูกชายมันแต่งงานครับ ร้านตำหุ่งกันก้อยหน้าร้านนะเพิ่มนะครับ
จัดผู้ช่วยพ้อง
มันเฮ็ดก้อยแซ่บอยู่แล้ว
จำมองจัดอยู่ผู้พ้องไปซื้อของจำมอมา
ว่าอย่างนั้น
ช่วยพ่อเอาลูกไป
ส้มปลาลองได้ไหมผมลองส้มปลาให้เพิ่นเนี่ย ที่เด็ดอีกอันหนึงครับผม พริกอะไรเลยฟังเลย ผักตัวนี้ก็มีนะครับ แต่ลองทีละเครื่องก่อน
ลืมมะม่วง มา
ไป
มองสูงมันมาสูง
แล้วหาอะไร
อืมเนี่ยเป็นบ้าน
เด็ด อะไรยัง
มาเลย
คือกัน
แบบนี้มาให้แน่น
ทอดกั้งตัวแม่นี่
ทอดก้าง บ่ทอดก้างเนี่ย มันกินบ่ได้
แม่น นี่ครับ ซุปปลาขาวทอดก้าง มันสิมีอยู่ด้วยนี่ ผมไม่กลางครับผม
ต้มชุกแล้ว
กับพริก มาหั่นต้มเลยเราแซ่บ
อ๋อทำให้มัน
เราเห็ดแซ่บครับผม ขาวสวย ปลาน้อย
บ่สมคือน้ำของงานนี้
ยำหมักครอบครัวครับก้อย ครับลอง เอาลองกับม่วงน้ำกันนะ ก้อยกับม่วง แซ่บอีหลี เผ็ดก้อยแซ่บ ตำบักม่วง แซ่บมาก ก็ต้มมาหึ่ง ครับแจ่วหึ่ง สุดยอด ลงโตเป๊ะ ว่าบ่แซ่บครับแซ่บมาก อาหารสู่ก้อยงัวไว้ความแซ่บมัน คนละแบบ หวานหอมแต่หวานใหม่ดี แต่มีไข่มดแดงห้อย <coughs> สุดยอด สีก็เลยเขียวลำ
เดี๋ยวลองดูก็มาที่ครับ
แซ่บเลย ชาเขียวหน่อย โอเคอ่อนกับมือ
ก้อยงัว ผักโบราณ
เห็ดอ่อน
ถ้าเขาแกงที่อย่างอื่น กินผักหวานมันไปนำทางอื่นบ่แซ่บ นี่เขาแกงตัวนี้ เลยแซ่บอยู่จังซี่
พริก เป็นไงไหม แซ่บปะ ตอนนี้ครับแนวจิต เด็ดมาก เนื้อแห้งติดมัน กับแจ่ว
โอ้พริกหน่วยนึงเขาท้องแล้วบน ตบกันมา
ไม่หยุดเลย แจ่วครับ ม่วงกับมีถึง
แบบมอง
เอามะเขือข้างกบก่อน
มันแก่แล้วเอากินก่อนจน
ที่หนึ่งเหรียญเนี่ยแขวงวัว
อยากใบม่วง ก้อยยังถือแต่ใบม่วง
จำ
ครับ ผมพักกระบาล
ครับ กบ งอน
ยอดเสิร์ฟเมนูนี่ เสิร์ฟน้ำมันน้ำ ลูกไผ่ข้างขาง่วงอย่างว่าสุดยอดมากเลยครับ กว่าง่วงเลย จับเป๊ะๆกันเลย โอเค มาเที่ยวกับชินอย่าลืมส้มปลา แล้วบอกพริก สุดยอด ปวดผมตรงนี้ จะกินข้าวกับอะไรวันนี้
ตับไก่
เดี๋ยว
กินกับไก่มาตะกาทำแล้ว
โอ๊ยรับแล้ว
มันมียังต้องนะ มันมียังต้องกวน
มันหมุนด่าคือไงเบื่อหายเพิ่นคือ นางว่าไม่มันหมุนด่าเข้าไปห้องนาง นอนตัดเลย เดี๋ยวจอมยุ่งจะมากวนนะคนนี้ไงมาเร็ว ทางนี้เร็ว ทางนี้เร็ว
นอนลงลูกนอนลง
หยุดเลย
อาหารตอนลง
มาแล้วเขาลุก
ย้อนไปที่เนี่ย
เอ้ยน่าอร่อยจังเลย
กินแล้ว จำเราขึ้นไปเลย
เป็นไงล่ะ กับข้าวด้วย กินกับข้าวเดี๋ยว ต้องกิน
แล้ว
มันก็แซ่บเลย
จากของมันได้
ครับ เดี๋ยวชิมด่านมันด้วยมือเนาะข่อยฝีมือ ข่อยง่วงเดี๋ยวมันจะ
ไม่เห็นเลย
เข้มข้น
เจ้าภาพมาตีก้อย เพราะว่าเจ้าภาพว่าจะก้อยคนกิน แม่ครัว งานแต่ง เจ้าภาพรับคนจ้ะ รับแขก เป็นแม่ครัวไทยบ้านพี่น้องเป็น
นั่ง
ก้อยแบบนี้มันแซ่บบ่ต้องใช้เลือดไหล เพราะมันมีสีคือ ฝักมันมุนจังซี่
อยู่กับคนมักคนเขาก็มักรอยเลือดสด อยู่กับคนชอบ
ถามถึงบ่เหลือนี่
คนนี้เขาเอาละเขาอุตุ ไปเรียนอุตุ สอนตักเอาเลย
มันขึ้นอยู่กับเลือดเท่าไหร่เนาะ ขึ้นอยู่กับวัตถุดิบ
ซอยแซ่เขาเอิ้นซอยแซ่ คนเขาบ่มักซอยขาวบ่ใส่เลือดซอยหมก
เดี๋ยวไปนั่งอะไรตรงนั้น หืม
เขาก็ลงเรียบร้อย
ยังอ่ะ
อะไรจะใครยังแซ่บ
ลงมาพอเท่านั้น
อืม
เว้ย น้องน้ำมนต์ เลย ต้นเป็นไม้มันเอาละ เร็วนั่นละ
เผ็ด
ต้นรู้อย่างนี้ มันขับเองนี่ไม่โชเฟอร์ขับให้ ปวดรถมันออกเนาะ
ใส่เส้นเตือยัง
มันอยู่นอกมัน
แดง แดงเลยครับแดง
ทางดีนะเขาก็ดักทางแปดเลนพุ่น มันสิบ่แล่น ระวังหามัน หลับใน คุณมากโชเฟอร์หลับในยามใดเร็ว
มี
กับมีแนวตัดหน้า มีแนวตัดหน้าหักหลบไปเสียหลักเลยอะ เร็วเร็ว
ฟังเขาจะเปิดถอดกั้ง เขาจะฟันเลย
แม่น ปลามันไข่ลูกช่วง
แม่น มีกลางอยู่แต่กลางละเอียด
มันบ่ใหม่ๆเดี๋ยวนี้ปลาเซลมันแล้วถือฝนตัวนึงเซลมันกันเสียไว้
กลางยังไงยังถือตัว ไอ้กลางสีมุน แต่คนเห็ดฝีมือแบบ ถอดกลางเลยมันสีมุนสิ มันจะเป็นชิ้นเนื้อเป็นหนังอยู่จ้ะ
มันก็เข้ากันมาสิเลย
โอ้ยพอแล้ว
ไม่เกี่ยว
โอ้ย
ตัวน้ำ
ปวดน้ำต้มมาทำไมอาบน้ำเนี่ย
เอาถึงเฮ็ดอาหาร
อากาศ
โอ้ย
แล้ว
มันเปลี่ยน
อากาศมันแข็งบ่
มันเปลี่ยนมันเบิดใครกินไม่เบิดอ่ะฮะ
มันกินข้าวมันกินข้าวแต่มื้อเช้า
มันเลิกปะอันนี้ตัวนี้ มันเป็นปลาตองกายเด้
รัดคอนะท่านี้ท่ามวยปั้มนะนี่นะ หายใจไม่ออกนะนับหนึ่งนับสองนับสาม
คัน
ยอมแพ้ไปเลย
มันอยากอาบเรื่องของห้องน้ำก็
ไปเรื่อยไปเรื่อยเสียท้อง มันจมบูดแล้ว
ไม่บูดมันฝนมัน
แต่น้ำนี่
ไปแล้ว ผมปวดเลย ไปแล้ว กลับมาครับมึง